อ่าแล้วทุกคนก็ขอทุกคนด้วยนะสวัสดีครับผมโยโย่นะครับสวัสดีครับ yes นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปฟุตบอลนานมากนะครับซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่ามีไฟกลับมาทำอีกแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่ช่วงนี้นะครับเทรนด์หนังเรื่องอ่า Demonslayer นะครับอ่าปราสาทไร้ขอบเขตนะครับค่อนข้างดังมากผมไปดูมาแล้วรู้สึกว่าอินมากนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเราก็อินแล้วเราก็เรียกเราจะทำคลิปคลิปหนึ่งแต่ว่าถ้ามาทำคลิปพูดคุยทุกคนก็คงจะน่าเบื่อเกินไปใช่เพราะว่ามีคลิปอ่าหลายๆอย่างคือจะพูดหลายๆช่องก็ทำกันไปแล้วว่า spoil นู่น spoil นี่หรือว่าพูดนู่นพูดนี่ผมรู้สึกว่าแบบเราลองมาทำ Content ใหม่ๆอย่างเช่นในเมื่อช่องเราเป็นช่องที่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับและเราก็ต้องมา mix อะไรสักอย่างที่เราชอบนะครับซึ่งวันนี้จะมีทางด้านของทีมใหม่ขึ้นมานะครับนอกจาก Nolsyln วาย ทีแล้วมีในทางด้านของทีม Demonslayer ขึ้นมา ปรบมือนะครับโอเคซึ่งก่อนอื่นเลยก็ตัวละครทั้งหมดจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับซึ่งผมเลือกมาด้วยความชอบของตัวเองในหลายอย่างนะครับแล้วและด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวหลักในเรื่องของอ่า Demonslayer ครับในตอนปราสาทไร้ขอบเขตนะครับผมโอเคมาเริ่มที่ตำแหน่งแรกกันเลยก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าในแผนนี้ของ Demonslayer นะครับทีม Demonslayer เราจะเล่นในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผมโอเคประมาณนี้มาเริ่มที่นักเตะคนแรกผมก็คือโทมิโอกะคิยูนะครับในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับอ่าเป็นสไตล์ของ Goal Poacher นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ยิงคมงมกริบแน่นอนนะผมโอเค ครับผมตำแหน่งปีกขวาเซนิสึนั่นเองครับผมอ่าเล่นในตำแหน่งปีกขวานะครับ playing style ก็คือ prolific ยิงนะ prolific wing นะครับหรือว่าเป็นปีกธรรมชาติประมาณนี้แล้วก็มุยจิโร่นะครับแหมตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวเอกในอ่าภาคก่อนนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบนะภาคมาก่อนหน้านี้นะครับ อ่าฮะก็คือหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองช่างตีดาบถูกไหมถูกแหละโอเคซึ่งเล่นตำแหน่งไอ้เหี้ยทำไมเป็น Goal Poacher นะครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนนะครับจริงๆต้องเล่นในตำแหน่งของ Prolific Wing นะครับของมุยจิโร่นะครับเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเนาะก็ของคามาดะเออคามาดะว่ะคามาโดะทันจิโร่นะครับ อ่าเล่นในตำแหน่ง Creative Playmaker ผมเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนั่นเองครับผมแหมอันนี้ก็เป็นพระเอกเลยนะครับโอเคต่อไปก็มาแล้ว นอกจากเสาหลักนอกจากอ่า เราก็ยังมีนอกจากเสาหลักเราก็ยังมีทางด้านของอ่าทางด้านของอสูรมาบ้างนะครับเป็นอสูรข้างขึ้นเนาะของโดมะนะครับ โอเคประมาณนี้ซึ่งอายุเนี่ยมันเป็นร้อยกว่าปีแล้วแต่ผมใส่ได้แค่ห้าสิบปีนะครับก็ค่อยว่ากันครับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวกลางนะครับของทางด้านของโดมะอ่าเล่นในตำแหน่งพิสไตล์ back to box นั่นเองครับผมประมาณนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะผมสร้างมาแล้วน่าจะหล่อที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปกองกลางตัวรับครับผมเป็นทางด้านของอิโนซึเกะนะครับไม่มีหัวหมูมาใส่นะครับในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแบบปิดตานิดนึงนะประมาณนี้โอเคซึ่งเล่นเล่นในตำแหน่ง playing style ทางด้านของ Destroyer นะครับหรือว่าผู้ทำลายเกมรับของฝั่งตรงข้ามนั่นเองเอ้ยผู้ทำลายเกมรุกของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับต่อไปเป็นทางด้านของ อาคาสะได้ผมบอกเลยตัวนี้เป็น main หลักของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ผมทำอ่าหนุ่มๆสาวๆน้ำตาแตกกันมาเยอะค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนด์อยู่เลยว่าแบบเออ หลายๆอย่างเนาะซึ่งในเวอร์ชันนี้อากาศผมสร้างให้มันหัวเนี่ยมันเป็นสีชมพูเพราะว่ามันมันจะได้ไม่ซ้ำกับตัวอื่นเยอะนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันก็เป็นผมสีดำผมสีน้ำตาลไปเยอะละซึ่งตอนแรกก็อยากจะสร้างเป็นเวอร์ชันของที่อากาศยังเป็นคนอยู่นะครับแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยเด่นนะครับก็เลยสร้างครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่งเป็นอสูรนะครับประมาณนี้อ่าก็เป็นตัวเอกนะครับจะไม่มีก็ไม่ได้นะครับต่อไปเรนโงคุนะครับตัวนี้ไม่รู้มาทำไมครับแต่ผมอยากสร้างเฉยๆนะครับเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเล่นตำแหน่ง offensive fullback นะครับหรือว่าคอยเติมเพื่อนประมาณนี้โอเคไม่มีอะไรมากนะครับก็ไม่มีโดนัทมาใส่ตรงกลางเนาะไม่มีเวอร์ชันนั้นนะครับโอเคต่อไปก็เรื่องของอุซุยเทนเงนนะครับเล่นตำแหน่งอ่าเซนเตอร์แบ็กนะครับเล่นในสไตล์บิวอัพนะครับเป็นสายเติมนั่นเองครับผมทางด้านของอุซุยเทนเงนนะ อ่าประมาณนี้โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับถึงพี่แกจะแขนขาดนะครับแต่ว่าก็ยังเตะบอลได้นะเพราะว่ามันไม่ใช้แขนมันใช้เท้านะครับโอเคประมาณนี้ต่อไปผมนี่ก็เป็นอีกตัวละครนึงที่ผมรู้สึกชอบมากๆก็คือเกียวเมนะครับเป็นตำแหน่งกองกลางเอ้ยตำแหน่งกองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ extra front man นะครับหรือว่าตัวคอยยืนนั่นเอง ซึ่งจริงๆอุซุยอาทางด้านของเกียวเมเนี่ยสูงประมาณสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรแต่มันสูงสุดได้แค่สองร้อยสิบนะครับเซนติเมตรนะครับซึ่งในอายุผมก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับมันไม่ใช่ข้อมูลอะไรมากนะครับมันไม่ได้เกี่ยวนะครับต่อไปก็โกนะเป็นคุณปู่จิโกโร่นะครับซึ่งถามว่าทำไมมีตัวนี้นะครับคือตอนแรกผมกำลังชั่งใจระหว่างพ่อของทันจิโร่กับอ่าทางด้านของอ่าปู่จิโกร่นะครับแต่ว่าพ่อของจิโร่เนี่ยรู้สึกว่าแบบ คือมันซ้ำหลายๆตัวมันเกินไปอ่ะแต่ว่าเราไม่เคยสร้างคนแก่ไงเลยสร้างคุณปู่จิโกร่มาคอย ให้เป็นทางด้านของกำลังหนุนให้เหล่าดาบพิฆาตอสูรนะครับให้ฝ่าฟันต่อไปได้นะครับประมาณนี้เล่นตำแหน่งเป็นสไตล์ offensive goalkeeper นะครับหรือว่าโกที่ออกคอยออกมาแย่งบอลนะครับ โอเคซึ่งเดี๋ยวจะไปดูทางด้านของเบื้องหลังกันบ้างนะว่าเกี่ยวกับ ทีมนี้นะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปกันเลย โอเคทุกคนเราก็มาดูเบื้องหลังของทีมกันบ้างนะผมซึ่ง manager ของ Demonslayer นะครับหรือว่าทีม Demonslayer ของเราก็คือทางด้านของอุบุยาชิกินะครับก็คือ เป็น บุคคลสำคัญมากในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าจริงๆผมไม่อยากผมจริงผมอยากอ่านหนังสือการ์ตูนแหละให้มันจบว่าแบบสรุปมันเป็นยังไงกันบ้าง
นะครับก็ไม่อ่านนะเพราะว่ารู้สึกว่าชอบดูอนิเมะมากกว่าก็เลยเราดูอนิเมะอย่างเดียวนะครับเรื่องของอ่าดาบพิฆาตอสูรเนาะประมาณนี้ก็ในเรื่องนะครับอุบุยาอุบุยาชิกินะครับก็คือ dead spoiler ไปแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้โอเค นี่ spoil ไม่ได้ขอโทษนะคนที่ spoil นะขอโทษจริงๆแต่ทุกคนก็มันยิงตายแต่ภาคแล้วนะเออ
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะซึ่งอ่าในด้าน home ground นะครับ home ground บ้านของทางด้านของหรือว่า เวลา ไอเป็นบ้านบ้านของทีม Demonslayer ก็คือทางด้านของอุบุยาชิกินะครับ ปราสาทอุบุยาชิกินี่เองก็ รูปมาเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยนะก็ยังเป็นทางด้านของอุบุยาชิกินะครับกำลังนั่งทำอะไรสักอย่างอยู่นะครับก็ประมาณนี้ซึ่ง วันนี้เราจะมาทีมเจอทีมอะไรนะทุกคน ซึ่งหลังจากที่มันมีกระแสหนึ่งขึ้นมาเว้ยทุกคน kingcup ครับที่ผ่านมา kingcup อ่าประจำอ่ารอบที่ ยี่สิบเอ็ดป่ะ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ ซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับได้พ่ายแพ้ต่ออิรักนะครับนะในประตู หนึ่งต่อศูนย์ เนาะแต่ว่าผมเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ คือ คุณเล่นอะไรของคุณก็ไม่รู้อะครับ คือคุณเล่นเกินไป ซึ่งวันนี้ไม่เป็นไรครับทีมชาติไทยของเรา เราถึงเราทีมชาติของเราจะแก้แค้นไม่ได้นะครับ แต่ว่า Demonslayer จะแก้แค้นให้คุณเอง <laughs> ซึ่งวันนี้ผมทุกคนรู้นะครับ Demonslayer วันนี้จะมาเจอกับทางด้านของอิรักนะครับ เป็นการแก้แค้นให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับ แก้แค้นให้กับพี่เจชาที่ของเราที่โดนเตะฟรีไปนะครับ ไม่ต้องกลัวนะพี่เจผมจะมาแก้แค้นให้พี่เองนะครับ โอเค let's go เลยทุกคนไปกันเลย เป็น Demonslayer เจอกับทางด้านของอิรักนะผมสอนอูบุยาชิกินะครับ บอกเลยว่ามันแน่นอน ซึ่งกัปตันทีมของเราก็จะเป็นทางด้านของเกียวเมย์นั่นเองครับทุกคนนะครับ บอกเลยว่าเป็นพี่ใหญ่ของอ่าด้วยความเป็นพี่ใหญ่ของเสาหลักนะครับ ก็ต้อง เป็นกัปตันอยู่แล้วนะครับอ่าประมาณนี้ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาแก้แค้นให้ทีมชาติไทยเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยนายทำให้แสบมากนะอิรักเราบอกเลยนายทำให้แสบมาก วันนี้เราจะมาใช้ ตัวการ์ตูนนะครับเขาเรียกว่าผู้พิทักษ์นะครับผู้พิทักษ์อ่าสันติราษฎร์ฟังหรือเปล่านะครับ ก็มาแก้แค้นให้ทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ ซึ่ง จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับโอเคซึ่งใน Demonslayer นะครับทีมของผมนะครับจะเล่นในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับซึ่งมีกัปตันทีมเป็นทางของเกียวเม่นั่นเอง ประมาณนี้อ่าก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนบอกเลยว่ามันแน่นอนนะผม ประมาณนี้ทางด้านของ เอ่อ Demonslayer นะครับต่อไปเป็นทางด้านของอิรักนะครับอิรักเล่นในแผน สี่ สี่ สอง นะครับก็ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องรู้จักกันมาก รู้จักกันแค่ในวันนี้ก็พอนะครับไม่ต้องรู้จักชื่อหรอกรู้จักแค่ว่าวันนี้จะมีคนตายกี่คนนะครับ <laughs> โหดไหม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 เอ้ยโหด <laughs> โอเคซึ่งผมเป็นฝ่ายได้เขี่ยบอลก่อนนะครับทีม Demonslayer นะครับประมาณนี้โอเคเป็นกิยูครับผม ป่ายผมอินโนสุเกะ เป็นน้องโดมะ โดมะตอนพี่อาคาสะผมอาคาสะรอเพื่อนนะผมไปที่เซนสึบนไปที่กิยูมาแล้วกิยูเลี้ยงไปก่อนนะผมแม่ไปที่คามาโดเรนจิโร่แม่ไม่ทันครับเป็นอ้าวอ้าวอ้าวอินโนสุเกะเก็บได้ไหมเก็บเก็บได้ผมโอ้โห ความเป็นหมูป่าในตัวของคุณว่าอย่างไงผมไปไปที่กิยูคามาโดล็อกนี่นึกยังไม่อยากยิงอ่ะโอ้โห <laughs> เป็นเรื่องของทันจิโร่ผมทุกคนนี่สไลด์แบบคาวานี่นะครับแหมเมื่อกี้มี fake shot ตึ๊กนิดนึงยังไม่ค่อยอยากยิงมันง่ายไปอะไรประมาณนี้นะทันจิโร่นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะคือเมื่อกี้กดผิด <laughs> กดผิดก็เลยให้มันล็อกนิดนึงตอนแรกมันกลัวไม่เข้าเหมือนกันแต่ว่าพอเราหลุดไปแล้วมันก็เข้าเหมือนกัน <laughs> อ่าแล้วเป็นนั่นของเนี่ยผมอิโนสุเกะผมปลานหมูป่าเอ้ยไม่ใช่อ่าประมาณนั้นแหละ ปลานสัตว์ป่านะเออโหลองนิดนึงอื้อยิงเบาๆผมกูนะครับแบบเอ้ยอะไรหืมเซ็ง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 อ่าดูว่าผมอิโนสุเกะผมกองตัวรับของเรา นิ่มๆผมต่อไปที่ทันจิโร่ว่าไงจะยิงไหม ล็อกนิดนึงให้หลงนิดนึงแล้วแปรนิ่มๆมาผมแหมเข้าริมโกนะครับแหมสวยงามผมนี่คามาโดทันจิโร่ครับผม หนึ่งประตูครับผมภายในไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับแหมเร็วจริงๆครับผมน้องๆ Demonslayer ครับผมไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำนะโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ เอาแล้วไม่เป็นไรผมเกมยังเดินมาต่อเรามาดูเวลาจะแก้เกมยังไงนะครับทุกคนเปล่าโดนแย่งแล้วผมแม่เหมือนโมเมนตัมจะเสียมีแล้วผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ ไปผมอาคาสะไปที่เดวาโดมะนะครับไปครับผมอาคาสะ อาคาสะเล่นชิงกับโดมะผมโดมะไปครับอ้าวโอ้โหเหมือนกิยูจะไม่ยอมกิยูบอกว่าโดมะขอเล่นหน่อยได้ไหมเพื่อนอะไรประมาณนี้ป่ะ เอาผมเป็นเซนสึไปที่อาคาสะเอาแล้วอาคาสะหลุดว่าไงล็อกทีนึงล็อกแล้วอาคาสะยิงไม่ได้ อาคาสะยิงโอ้โห และเป็นอาคาสะผมโอ้โหเนื่องจากเรื่องของอิรักนี่ผมโดบมือไปเลยทีนึง นี่โอ้โหนึกว่าเป็นทหารเก่า <laughs> อาคาสะนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยว่าอิรักพลาดเองนะครับ เนื่องจากว่าอ่าเป็นการตัดเข้าในเข้ามาของอาคาสะผมมามาดูภาพช้าเดี๋ยวเล่าไปเรื่อยๆ ผมแม่อาคาสะล็อกก่อนผมเหมือนจะพลาดผมเนี่ยโอ้โหเหมือนเคลียร์ไม่ขาดโดนยิงนะผมอาคาสะ เรียบร้อยเลยผมแหมเขาเรียกว่าพลาดอย่างนี้ต้องโดนทำโทษนะผมแหมเป็นกิยูว่าผมเซนสึ ต่อมาโอ้โหลอดขาด้วยผมเพิ่งเห็นแหมสวยงามจริงนะเซนสึโอ้โหล็อกทีหนึ่งชิปมาเคลียร์ไม่ขาดกระดาษดังฉีกซัดนิ่มๆเข้าเต็มประตูครับผมลูกนี้นะครับอาคาสะครับ แหมอย่างนี้ก็แฟนเราก็ภูมิใจเลยไหมแฟนเรา พูดแล้วก็เศร้านะทุกคนเป็นฉากที่ผมเกือบน้ำตาไหลเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างระหว่างนี้เดี๋ยวเล่าไปก็คือไปดูหนังใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือนั่งคู่นั่งคือผมไปดูคนเดียวทีเนี้ยนั่งคู่อ่ะและข้างๆแม่งเป็นคู่รักเว้ยแล้วแม่งก็แบบฉากนี้ก็แบบนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันแล้วกูแบบไอ้เชี่ยเอ้ยคนมันจะร้องไห้อยู่แล้วแม่งนุ่งหนิงนุ่งหนิงกัน <laughs> ก็อิจฉาแหละก็ว่าไปนะครับประมาณนี้เล่าให้ฟังเล่นๆขำๆนะครับยิงเข้ามาโอ้โห ไอ้เชี่ยคมจังวะ แม่คนกำลังเล่าเรื่องสนุกๆเลยนะครับ อ่าแล้วเป็นน้องอิรักครับผมตีตื้นขึ้นมาได้ผมด้วยลูกฟรีคิกสุดแรงเกิดจริงๆครับผม แหมกวักมือได้กวักมือไปนะครับ เนื่องจากผมจริงๆผมกดเคลียร์นะครับแต่ว่านักเหมือนเกมมันล็อกไม่ให้ไม่ให้โหม่งนะครับไม่รู้ทำไมนะครับ ไม่เป็นไรครับผมอูซุยแต่ไม่เป็นไรผมประตูเดียวเราเอามาคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับประมาณนี้คามาดะคามาโดะ ที่ผมต้องเรียกคามาดะคามาโดะเพราะว่ามันมีมันมีนักเตะญี่ปุ่นชื่อคามาดะเออคามาดะนะครับอ่าประมาณนี้อาคาสะไปที่เซนิสึเอาโอ้เซนิสึล้มครับแม่เหมือนอาคาสะจะไม่ได้พุยอะอูซุยครับผมได้อยู่ครับไม่เป็นไร เป็นเซอิโนสุเกะมาแล้วไปที่มูอิจิโร่ครับผมไปที่อิโนสุเกะเล่นมาแล้วผมเริ่มเติมเหมือนกัน สี่ห้า คนอย่างนี้ถ้าไม่มีประตูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมไปนั่นของกียูไหมครับโอ้โห ก็จะเป็นเรื่องของโทมิโอกะกิยูนะครับอ่ายา เนี่ยอื้อหืออื้อหือว่าไงโอ้โหขอแอคนิดนึงละกันแค่นั้นนะครับ <laughs> กิยูนะกิยูกิยู <laughs> แหมรอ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 ไปรอไป อ่าเรียบร้อยผมแม่ต้องยอมว่าลูกนี้สวยงามจริงๆผมเป็นอุซุเกะผมแหมเลี้ยงเดี่ยวขึ้นทางซ้ายบนนะผมล็อกเข้าในมาต่อบอลไปที่กิยุนิ่มๆครับผมแหมชิปเบาๆผมชิปเบาๆครับผมและมันคมนะครับ เรียบร้อยครับผมสามต่อหนึ่งภายในไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับถือว่าเร็วมากนะครับไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยว่าได้นะครับ แม่ถือว่าแมตช์นี้ยิงยับจริงๆครับผมต้องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่าไปแล้วครับ เล่นกันต่อเล่นกันต่ออ้าวอ้าวพลาดพลาดอย่างนี้กียูขอยัดซัดเต็มคอรอเต็มแข้ง โอ้โหเห็นกียูว่างๆอย่างนี้ไม่ได้ผมต้องซัดนะกียูครับ ด้วยความที่ว่าเป็นนักเตะที่ยิงแรงด้วยผมนะมีกะยูนี่ผมพอแย่งได้นี่ชนนะผมชนล้มครับชนพี่เจกูใช่ไหมไอ้ศาสตร์อย่างงี้ให้ประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> อยากเล่นนะครับอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอ่าเป็นโดมาผมเปิดลูกนี้เปิดไกลๆนิดนึงครับผมไปโบงโอ้โหขยายอากาศนะผมนั่นของกิวอ้าวอ้าวอ้าวเหมือนจะได้ครับผม เป็นอาคาสะไล่บอลมาได้อยู่ครับอาคาสะอาคาสะเล่นริมเส้นครับสายริมเส้นนะครับอาคาสะ ยังไงครับ อ่าแล้วเซนอิสึเซนอิสึต่อกลางขึ้นมา นิ่มๆโอ้โห ไม่ต้องรอเพื่อนเลยครับปั่นโค้งๆเข้าเสา เสาสองครับผมนั่นเซนอิสึครับโอ้โหเบอร์สิบตีลังกาเออว่าไงว่ายังไงล่ะ โอ้โหสวยงามจริงครับผมลูกนี้ล็อกเข้าในเลี้ยงริมเส้นติดเข้าโกผมเตะเข้ามุมเสาสองเลยครับผมลูกนี้ยอมครับลูกนี้สวยจริงๆครับ แหมถือว่าอิรักก็ไม่เอาอะไรแล้วเหมือนกันนะผม โอ้เนี่ยผมเลี้ยงริมเส้นเข้าไปผมหาล็อกปั่นโค้งๆโอ้ปั่นลอดขาหรือเปล่า ขออนุญาตดูภาพช้าอีกรอบนะทุกคนไม่แน่ใจว่าปั่นลอดขาหรือเปล่านะครับเหมือนจะปั่นลอดขานะครับทางของเซนสึ อือ หมาผมวิ่งเข้ามาผมเซนสึ เขาตัดเข้าในมาปั่นโค้งๆไหม โอ้โหเขาเรียกว่าดากแตกครับผมจังหวะนี้โอ้โห เขาเรียกว่าปั่นปั่นลอดขาเหี้ยทำได้ยังไงวะ <laughs> ทำได้ยังไงก่อนเอ้ยเชี่ยเก่งว่ะเก่งเก่งเก่ง <laughs> ไม่ชมเองนะชมเซนสึว่าแบบไอ้เชี่ยมึงปั่นลอดขาได้มึงเก่งมากนะปั่นลอดขาเลยอ่ะโอ้โหสวยจัดแล้วแม่งเข้าแบบเข้าสามเหลี่ยมทุกคนโอ้โหสุดยอดจริงๆของปานอัศนีของเรานะครับกระบวนท่าที่หนึ่ง อะไรวะลืมแล้วนี่ผมผมไม่ค่อยชอบจำปานนะทุกคนว่าแบบปานกระบวนท่าที่หนึ่งมันเป็นอะไรนะครับ ลืมหมดแล้วก็ดูเสพแต่เนื้อเรื่องเดียวเลยไม่ได้จำอะไรปานเอ้ยไม่ได้จำกระบวนท่าเลยอะ <laughs> เอาแล้วไล่บอลเอาแล้วเอาแล้วเอาโหกิยูก็ความพิ้วนะเป็นเลิศ ใช่กิยูไหมวะอ๋อไม่ใช่ครับเป็นมูจิโร่ครับเมื่อกี้โอ้โหพิ้วจริงๆเอาแล้วครับชิปมาดีไซก้อยจากคามาโดะทันจิโร่เอาโอ้โห มูจิโร่ผม โอ้โหแซงครับโอ้โหฟิตจริงๆครับมูจิโร่ครับ <laughs> โคตรโหดอ่ะ เอาแล้วเป็นทางด้านของเกียวเม เกียวเมต่อไปที่ทางด้านของเรนโงคุครับผม เรนโงคุหาเพื่อนผมโดมะโดมะโดมะว่าไงโดมะวิ่งขึ้นไปก็จ่ายให้คิยูเลยครับ เป็นเซนิสึลอกอีกแล้วโค้งโค้งไม่ไม่ได้ผมแหมสไลด์ดักไว้ก่อนนะของอิรักนะครับ เป็นทางด้านของอิรักโอ้โห เป็นการ double touch หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจครับไม่สังเกตเอาแล้วครับเป็นเอาเอาเอาตายแล้ว ยังไม่ได้นี่ครับผมโอ้โห เป็นเกียวเมผมสไลด์ตัดบอลไปก่อนนะผมแหมชี้เลยครับชี้ชี้อะไรจานโอเคมีเอาแล้วครับเอาแล้วครับยังไงจานเฮ้ยจานจานจานยังไงเนี่ยยังไงจานจานจะมานั่งสมาธิกับผมไหมโอ้โหโคตรสูงอ่ะ <laughs> โคตรสูงอ่ะสูงจัดโอ้โหเกียวเมด้วยความตัวสูงนะครับมันก็เลยจังหวะนี้มันก็เลยได้นะครับ ใช่ว่าตั้งใจเลยก็ว่าได้มาดูครับผมปู่จิโกโร่ของเรานะครับผู้สอนปานอัศนีโอ้โห แม่สมแล้วผมนี่เป็นอาจารย์ของเซนิสึนะครับ โอ้เขาเรียกว่าไซส์ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะครับทางด้านของอาจารย์จิกุโร่นะครับคุณปู่แล้วกันคุณปู่เรียกคุณปู่น่าจะน่ารักกว่า นะคุณปู่จิกุโร่นะครับ แหมเป็นผู้สืบทอดนะครับอ่าส่งต่ออ่าปานอัศนีให้เซนิสึนะครับ อ่ะล็อกมาเซนิสึว่าไงอาคาสะรอเพื่อนอาคาสะรอเพื่อนยิงนะครับผมแม่ไม่รอรีอะไรทั้งนั้นอาคาสะเอาแย่งครับโอ้โหฟิตจริงๆครับอาคาสะ ไปเซนิสึผมต่อไปที่โทมิโอกะกิยูกิยูหาช่องให้เพื่อนนะผมไม่ได้ครับผม ไม่มีช่องจริงๆครับผมเคลียร์ผมแล้วอิรัก เกียวเมะผมเทคลูกนี้โดมะผม ไปที่คามาโดะทันจิโร่ทันจิโร่ขึ้นบนอ้าวเสียบคามาโดะอย่างนี้โอ้โหจานครับ โอ้โคตรเกินครับแต่ไม่เป็นไรมูจิโร่ผมจะแก้แค้นให้คามาโดะทันจิโร่โอ้โห ปั่นโค้งๆไปเลยผมนะของมูจิโร่นะครับ โอ้โหสวยงามจริงครับผมยังไงผมวิ่งไปอ่าแสดงความดีใจนิดหน่อยประมาณนี้นะครับนี่ชี้ด้วยชี้ด้วยเป็นไงโอ้โหยอมรับจริงๆผมสวยงามจริงลูกนี้ปั่นโค้งๆครับผมนึกว่าเดอะบอยนะครับ แม่มูจิโร่บอกเลยนะครับ มาทำเพื่อนฉันอย่างนี้ แกน่ะมาทำเพื่อนฉันอย่างนี้ ฉันยอมไม่ได้หรอกนะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะ นี่ผมโอ้ล็อกแล้วก็ปั่นโค้งๆโอ้โหเข้าเสาสองผมสวยๆลูกนี้ สวยจริงๆครับมูจิโร่ครับ นี่ผมมาทำเพื่อนฉันแกน่ะ ไม่มีสิทธิ์ มาทำเพื่อนฉันอย่างนี้อะไรอย่างงี้ นี่เริ่มเบียวแล้วเอออันนี้ล็อกทีนึงครับผมปั่นโค้งโค้งโอ้โห สามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าไปเลยครับผมลูกนี้ โอ้โหห้าหนึ่งแล้วทุกคนยังไม่ทันทำอะไรเลยครับยังไม่จบครึ่งสองเลยครับ <laughs> เอาแล้วครับผมว่าต้องมีโมเมนตัมเสียบ้างนะของอิรักนะครับ เอาแล้วล่ะครับมูจิโร่ครับไล่บอลครับผม อ้าวเริ่มเสียขวัญครับอิรักครับผมเริ่มช้าเอาแล้วโดมะแย่งอย่างนี้ ประตูที่หกเริ่มสกอร์จะเด้งหรือเปล่าผมเป็นมูจิโร่อีกแล้วล็อกเข้าในมาโอ้โหไม่ทันนะผมเลี้ยงเดี่ยวไปก่อนอ่าจบครึ่งแรกแล้วผม เรียบร้อยผมจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวไปดูครึ่งสองกันเลยนะทุกคนเจอกันครับผม
อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม
เป็นทางด้านของอิรักได้เขี่ยนะครับประมาณนี้ โอเคบนนะผมเป็นทางด้านของเอออิรักได้บอลโอ้โหแต่โดมาขยันนะผมโดมาได้ก่อนนะครับเอาละครับและเป็นอินโนสเกะต่อพี่เรงโงคุครับผมเดี๋ยวคุเอาหลังชนก่อนนะครับ มุจิโร่ครับผมไปที่อินโนสเกะไปที่กิยู โอ้โหไม่ทันนะผมแหมดักไว้ก่อนแต่ว่าเหมือนจะได้ลูกนี้โอ้โหไม่ได้ผมอินโนสเกะยังตัดบอลนะอื้อหือ เดี๋ยวมันฉลับออกไปก่อนนะทางด้านของอินโนสเกะนะครับผม เอาละครับ เป็นเอาแล้วเอ้ยยังครับผมมุจิโร่ บนนะบนน้องของอิรักครับผมต่อบอลกันไป เป็นโดมะไล่บอลอากาศะเอ้ยเซนิสึครับผม โดมะไล่ครับโดมะอือหือไม่ยอม โดมะไม่ยอมครับ เล่นแรงครับ แหมเป็นจังหวะจังหวะเข้าปะทะโดมะครับผม อู้ยแต่เข้าแรงนิดนึงครับผมเข้าเขาเรียกว่ารวบหัวรวบหางครับจังหวะนี้ <laughs> แหมเนื่องจากว่าค่อนข้างแค้นครับโดมะค่อนข้างแค้นครับมาทำ มาทำทีมชาติอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องครับเอาละครับแล้วเป็นโดมะ ไปแล้วครับ บนนะผมไปทางของคิวมาโอ้ speed มาทางของคิว ไม่เห็นช่องครับผมเพื่อนไม่เติมครับไปทางด้านของมูจิโร่ครับผมล็อกไอ้รอเพื่อนรอเพื่อนนะผม รอเพื่อนนิดนึงครับผมมูจิโร่ยังไงครับล็อกเข้าในมาไปที่เรงโงคุเออคูแล้วครับเอาแล้วครับนักเปิดแห่งชาติเรงโงคุเปิดไปที่เสร็จอืมยังไม่ได้ผมและเป็นทางด้านของอากาสะลูกนี้ขอยิงอื้อเน้นๆนะผมจุกไหมนะ จุกไหมครับ แม่เดี๋ยวต้องนะผมเดี๋ยวต้องขยายวงเวทแป๊บนึงครับผมอากาสะ <laughs> ไปที่โอ้ยยังไม่ได้ผมเซสึต่อไปที่กิยูลูกนี้ซัดโอ้โหฉลับครับผม แม่นิดเดียวครับนิดเดียว แม่ยังได้ครับผมนะผมเอาแล้วเป็นอาคาสะหรอครับโอ้ยังได้ผมคามาโดะแต่ไม่ถึงครับ โดมะไล่บอลลูกนี้ขอเสียบเน้นๆนะผมโอ้โหแต่ว่ากรรมการเป่าเป็นลูกสั้นนะผมไม่เป็นไร แหมไม่มีผลเท่าไหร่ครับผมเป็นอินุสเกะ ไปที่กิยูกิยูบนไปที่เซนซื่อผมไปที่กิยู อยู่รอเพื่อนข้ามาโดดทันโจไปแล้วผมและยิงลูกนี้ไม่ทันได้ยิงแต่ได้ยิงอยู่ได้ยิงโอ้โห ตาข่ายแทบขาดนะผมปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งครับผมเมื่อกี้ <laughs> โคตรแรงอ่ะนี่นี่อยากรอนิดนึงนะครับแหม โอ้โห ยิงตาข่ายแทบขาดนึกว่าโรนัลโดทุกคนนะแล้วปู่จิกุโร่ปู่จิกุโร่ yes yes นะสมแล้วนะครับที่เป็นคุณปู่นะครับประสบการณ์เยอะ โอ้แล้วเนี่ยผมขนาดโดนดันเล็กยังไหวผมคามาโดะและยิงโอ้โหตาข่ายแทบขาดนะครับทุกคน <laughs> ถือว่ายิงแรงมากนะลูกเมื่อกี้ผมว่ายิงแรงมากเลยนะ <laughs> ยิงค่อนข้างแรงนะครับ แหม เอาแล้วหกหนึ่งเรียบร้อยครับ น่าจะตามไม่ทันนะ แต่เราจะยิงให้หนึ่งโหลไปเลยทุกคน ตอนนี้ได้ครึ่งโหลแล้วครับ อีกหนึ่งแค่หนึ่งโหลเท่านั้นนะผม เราจะทำได้หรือเปล่ามาดูกันครับ แต่เป็นหน้าของซิสึ ไปที่กิยูกิยูบนนะผมล่างไปที่อาคาสะอาคาสะไปที่ของเอนิสเกะเอนิสเกะไปที่อาคาสะอาคาสะเซนชิงเอนิสเกะอ้าวหลงครับ หลงโอ้โหล็อกล็อกมาเข้าในและเป็นเอนิสเกะต่อไปที่คามาโดะเรนโจโอ้โห ถ้าลูกนี้เข้านะทุกคน โอ้โหต้องลองเอ้ยถ้าลองอินสเกะนะครับ เอ้ยไม่ใช่เซนิสึนะครับหลอกลูกนี้ผมโอ้โหล็อกทีหนึ่งต่อเข้าไกลมาด้วยความเร็วไปที่คามาดะโอ้โห แม่เกือบว่ามันนิดเดียวทุกคนนิดเดียวจริงๆ แต่ยอมครับเซนิสึนี่ต้องยอมแล้วด้วยความเป็นอัศนีนะครับสายฟ้าฟาดเขาต้องต้องเร็วนิดนึงครับผมประมาณนี้เลยนะ <laughs> เกียวเมผมเทคลูกนี้ดังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใจเย็นโดมาครับผมโดมาเข้าไปแย่งลูกนี้ยังได้ผมเป็นอินสเกะเอ้ยคามาโดะทันจิโร่ไปที่โดมาผมโดมาโอ้ยไม่ทันครับเริ่มเหนื่อยครับเริ่มเหนื่อย ไปครับผมอิโนสุเกะไล่ครับเป็นคามาโดะอิรักต่อมาผมเกียวเมไล่มา อินุยเอ้ยอุนุยป่ะอุซุย <laughs> ขอโทษนะครับทุกคนขออภัยในที่นี้ด้วยนะจ๊ะเลงโงคุไป ไปที่มิจิโร่ผมโอ้โหเสียบอย่างนี้ได้ได้เล่นนะครับได้เล่นนะครับเดี๋ยวได้เล่นนะครับเดี๋ยวได้เล่นนะครับ เดี๋ยวได้เล่นนะครับเดี๋ยวได้เล่นนะครับเดี๋ยวได้เล่นนะครับเดี๋ยวได้เล่นแน่คุณมันจะมาเสียบมิจิโร่ครับโดนใบเหลืองไปก่อนครับโดมะไม่เป็นไรครับนี่ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ตั้งใจอะตั้งใจมาจะมาคิดจะมาเสียบอิวิจิโร่เหรอครับ แม้ถึงจะเป็นอสูรนะครับข้างขึ้นนะครับแต่ก็ต้องรัก รักเพื่อนร่วมทีมนะครับอ่าประมาณนี้ <laughs> ถึงจะเป็นอสูรแต่ก็ต้องรักมนุษย์นะครับ นี่โอ้โหเตะทีโคตรแรงครับทางด้านของเกียวเมครับเคลียร์ลูกเมื่อกี้แต่ได้อยู่คามาโดะดันนะผมคามาโดะดันอืไม่ได้ผมแหมยังสู้แรงอิรักไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวแล้วผมอิรัก จะเปลี่ยนอะไรนักหนาครับ ไปผมไปที่อุซุยอุซุยครับผมยังไง slow dive ขึ้นไปครับผมไปที่วิจิโร่ยังไม่ได้ครับผมและเป็นขึ้นมาอ่ายังไม่ได้ผมเป็นเกียวเมเกียวเมลูกนี้โอ้โหไม่รอละเกียวเมครับผมด้วยความเป็นพี่ใหญ่ครับต้องซัดนิดนึงครับผมอุ้ยอุ้ยจะหลุดครับอุซุยครับผมยังได้อยู่อ่าและเป็นหน้าของคามาโดะมาช่วยเกมรับเมื่อกี้นะครับถือว่าทำได้ดีอ้ออุซุยยังได้ผมคืนปูจิกุโร่นะครับ ไปผม slow dive โอ้โหถือว่าเปิดได้สวยครับผม slow dive สวยมากจริง แม่ถือว่าเปิด slow dive ได้สวยจริงๆครับผมปูจิกุโร่นะครับแหมมาเป็นนักบอลปู่คามาโดะทันจิโร่ลูกนี้ยังไม่ได้ผม แม่ต้องยอมเมื่อกี้เปิดสวยจริงๆครับ slow dive ที่สวยที่สุดผมว่ามันเป็นประมาณนี้ผมคือมันค่อยๆขึ้นนะผมค่อยๆขึ้นแบบอืมเหมือนทางด้านของ roller coaster ทุกคน ผมชอบนะแบบเปิด slow dive แบบเนี้ย คือมันแบบสวยอะเปิดสวยแล้วมันเปิดตรงครับแม่ปืนปูชิโร่ถือว่าทำได้ดีครับ slow dive ได้สวยจริงๆครับเป็นการเปิดของเรนโงคุไปที่อีโอ้โหอุซุยครับอย่างนั้นอ้าวอ้าวแต่เหมือนเคลียร์ไม่ขาดครับเคลียร์ไม่ขาดอย่างนี้ทันจิโร่ก็คืนไปที่อุซุยดีครับ ยังไม่ได้เคลียร์ไปก่อนนะผม น่าจะออกข้างครับอ่าได้อยู่ อ่าเป็นหน้าของเรนโงคุไปที่อุซุยเอ้ยโดมะผมขออภัยโดมะคืนไปที่เรนโงคุเป็นเหมือนจะเห็นทันจิโร่ไปที่ทันจิโร่ว่าไงยังไม่ได้บอลยังไม่ได้บอลคืนไปที่กิยุซัดลูกนี้อื้อหือเกือบครับเกือบครับแหมกดจะมิดหลอดแล้วเมื่อกี้ผม ต้องยอมครับเรนโงคุครับผมเรนโงคุต่อไปที่คามาโดะครับผมคามาโดะ take เอาไงคามาโดะล็อกหนีขึ้นมาต่อไปที่กิวยูซัดลงนี้ต้องยอมว่ามันเป็นจังหวะค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างรวดเร็วนะครับ มันก็เลยยากนิดนึงครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ทำได้ดีครับถือว่าทำได้ดีมากๆผมแต่ว่ายิงแรงนิดนึงนะครับกิวไม่เป็นไร โกรธไงโกรธไงเขาโกรธไง มาทำร้ายลูกศิษย์ <laughs> ประมาณนี้ ไปครับผมเป็นคามาโดะทันจิโร่คามาโดะล่างไปที่มุจิโร่ผม หาเพื่อนครับ ไปที่คามาโดะทันจิโร่แม่ถือว่าเปิดได้พลาดครับเมื่อกี้ เป็นเกียวเมะผม take ลูกนี้เป็นโดมะไปที่อินุสเกะ อินุสเกะผมลงล่างไปที่เรื่องคู่นะครับค่อยๆเล่นครับไม่เป็นไร ไปที่คามาโดะทันจิโร่ไปที่มุจิโร่ผมมุจิโร่ล็อกเข้ากลางมาเลโงคุรออยู่เปิดเข้าในไปที่เซนอิสึไม่ได้ผมแหมจะเล่นสู่ซะหน่อยครับผม เป็นอาคาสะผมอาคาสะผมไม่ยอมให้ใครผ่านอยู่แล้วผมอาคาสะเล่นเดียวครับลูกนี้ลูกนี้ รออะไรนะครับอาคาสะอือหือขอยิงบ้างครับอาคาสะ แหมรู้สึกว่าช่วงนี้อาคาสะมันก็จะแต่ได้แต่บอลนะครับแหมเลี้ยงมาจากครึ่งสนามครับ แม่เลี้ยงเข้ามาครับผมเลี้ยงเข้ามานิ่มๆขออนุญาตลองซัดลูกนี้อื้อหือลอยๆผมถ้าไม่ปัดนี่เข้าสามเหลี่ยมแน่นอนนะผมไม่น่าพลาดนะผมเป็นเรโงคุผมเปิดกลางเข้าไป โอ้โหเปิดเบาไปนิดนึงครับเรโงคุครับ ไม่เป็นไรครับผมเป็นทางด้านของอินุสเกะ take มายังได้อยู่ครับผมเกียวเม ขอคืนไปที่ปูจิกุโร่ครับปูจิกุโร่ขอ slow dive สวยๆได้ไหมครับปูจิกุโร่ slow dive โอ้โหงามๆผมแล้วเปิดตรงเป๊ะครับผมปูจิกุโร่ครับผมถือว่าเปิดได้สวยงามจริงครับคุณปู่ เอาละนี่อะไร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 เป่าอีกแล้วอาจารย์เป่าบ่อยจังอะเฮ้ยที่ผมเห็นเป่าบ้างอาจารย์ แล้วเลยเป็นสเต็ปของปูจิกุโร่ผมจังหวะนี้ จับก่อนนะครับและเป็นจังหวะนี้เหมือนจะเป็นเคาน์เตอร์ของโน Demonslayer ผมไปที่ยูซิสึเอาแล้วครับจังหวะนี้ลูกที่เจ็ดจะมาครับลูกที่เจ็ดลูกที่เจ็ดว่าไงลูกที่เจ็ดว่าไงสักเว็บเด้งแล้วเว็บเด้งเว็บที่เจ็ดไปที่กิยูโอ้โหลูกที่เจ็ดมาจนได้ครับผม <laughs> อ๋อไม่ใช่กิยูครับขออภัยครับมูอิจิโร่ครับ โอ้โหและเป็นมูอิจิโร่ครับผมทุกคน แม่ถือว่าทำได้ดีทำได้สวยงามจริงๆครับผม เฮ้ยสวยงามครับผมมูอิจิโร่อุ้ยแต่วันนี้ยิงได้เยอะครับมูอิจิโร่ถือว่าทำเกมได้ค่อนข้างดีครับ โอ้โหสวยงามอ้าวเถียงกันเฮ้ยเฮ้ยนายอะไรของนายอะอะไรของนายอะเออ <laughs> หยอกเล่นนะทุกคนอย่าซีเรียสนะครับผมมาเล่นเอา content เฉยๆเนาะอ่าแล้วเป็นผมจากอ่าเซนสึไปที่อาคาสะผมอาคาสะต่อแล้วที่อยู่เอ้ยคามาโดะไปที่กิระของมูจิโร่เลยครับ แม่ซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งครับผมลูกนี้ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับ ถือว่าก่อนจบเกมนะครับถือว่าปิดได้สวยครับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกของทีมเวิร์กเนาะ และกรรมการเป่าจบเกมผมเป็นสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับผมเป็นนัก Demonslayer ชนะอิรักไปนะครับประมาณนี้ถือว่าแก้แค้นในประเทศไทยให้เรียบร้อยนะทุกคน ก็บอกเลยว่าอย่าดราม่านะทุกคน อันนี้ผมเอาเอามาเล่นเอา Content เฉยๆเนาะ ก็อย่าซีเรียสกันมากนะครับ เพราะว่าเอาสนุกได้ด้วยความที่ว่าผมตามเทรนด์ Demonslayer ด้วยแล้วก็ตามเทรนด์ของฟุตบอลด้วย ก็เลยเอามา mix ๆกันก็ได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าชอบเนาะ โอเค หรือว่าอยากมีคำตำหนิติชม หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกเลยบอกกันมาได้นะครับ เพราะว่าหรือว่าอยากให้สร้างทีมอะไรขึ้นมา แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าคอมเมนต์ว่าสร้างทีมอะไรขึ้นมาอยากให้สร้างตัวละครนี้ขึ้นมาอยากสร้างทีมนี้ขึ้นมาอยากสร้างอนิเมะขึ้นมาต้องบอกเลยว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆจริงๆแล้วผมอาจจะไม่ได้ทำด้วยนะครับเพราะว่า หนึ่งเนี่ยอย่างเช่น Demonslayer เนี่ยผมสร้างไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยเนาะรวมรวมตัวละครรวมเสื้อนะครับคือผมดีไซน์ทุกอย่างเองหมดเลยเนาะมันก็เลยใช้เวลานานนิดนึงเนาะในการทำแล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยบอกว่าถ้าผมจะทำจริงๆผมก็ต้องชอบจริงๆด้วยนะครับประมาณนี้ก็เลยมีไฟถึงจะทำนะครับโอเคประมาณนี้ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์เอาใหม่ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะโอเคตอนนี้เริ่มไม่มีเสียงแล้วโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าดราม่ากันเยอะนะครับประมาณนี้ก็ติดชมมาได้นะครับถ้าชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลาไปนี้หนุ่มบ๊ายบายอม see you bro นะครับแต่ก็ spoil นิดนึงต่อไปจะเป็น Demonslayer เจอกับ Nolsyln วาย ทีนะครับซึ่งผมจะไม่ได้เล่นเองแล้วนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปรับชมแมตช์ต่อไปกันได้นะครับในเร็วๆนี้เนาะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายผม see you bro เจอกันฝันดีทุกคน